โอเคครับ ตอนนี้ก็ จะมาลิดใบดู กิ่งแต่ละกิ่งนะครับ แล้วก็จะคลายลวดออกในส่วนที่กิ่งที่อมลวดนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม บิด กิ่งที่จะตัดไปชำต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ไปลิดใบก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็ลิดใบได้เห็นโครงสร้างกันชัดขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ กิ่งพวกนี้จะตัดออกเพื่อไปชำ แต่ว่าเราจะบิดตั้งแต่กิ่งเล็กๆ เพื่อให้มันมีความเอี้ยวนะครับ มีความ เรียกว่า ไม่เป็นธรรมชาติสักหน่อย เพราะว่าแข็งๆตรงๆทื่อๆก็ทำมาเยอะละ อยากได้ความบิดม้วน ก็ ชอบสไตล์นี้ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมาดูกิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ยังเล็กอยู่พอยัง ดัดได้ เข้ารวมๆนะ ยังไม่ค่อยอยากจะ บิดแรง เพราะว่าเดี๋ยวหัก นี่ฮะตอนนี้ก็จะ ไปตาม กิ่งเก่าโดยไม่ต้องเข้าลวดนะฮะ ก็เวลาจะตัดไปชำก็กะจะตัดตรงนี้เพื่อให้มันเป็น สองลำต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะบิด ให้เข้าเป็น ลำต้นเดียวกัน กิ่งหนึ่ง นี่ กิ่งสอง จะไปยังไงต่อเนาะ กิ่งนี้น่าจะโตยาก ว่าจะเอาออกเสียเวลา นี่ หมดกิ่งนี้ก็เดี๋ยวนะ กิ่งเล็กก็น่าจะไปได้ ไปตามแนวของกิ่งใหญ่ แค่นี้ก่อน นี่ฮะไปตามแนวของกิ่งใหญ่ ก็ดูแปลกๆดีนะ แต่ว่า ก็เล่นตามที่ตัวเองชอบเนาะ อย่างที่บอกว่าไม้เราเราก็ คิดว่ามันไปแบบไหนได้ดีไปแบบไหนได้สวยก็แบบนั้นเลยครับ เล่นให้มีความสุข ไปไม่ไปไหน นี่นะฮะ ไปตามแนวของ กิ่งใหญ่ เพราะว่า ก็ในอนาคตคิดว่าพวกนี้จะมาเข้าลวดให้เป็น ลำต้นเดียวกันไปเลย อันนี้ให้มัน ไปตามนี้ก่อนไปตามกิ่งใหญ่ก่อน กิ่งพวกนี้ยังไงก็ต้องเอาออกนะฮะแต่ว่า บิดตั้งแต่เล็กมันก็จะบิดง่ายหน่อย นี่นะฮะ เข้าตามลำต้นเข้าตาม กิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องบางตัวนี้ก็จะไม่เข้าลวดเลย เราค่อยมาดัดเพิ่มทีหลังได้อยู่ สองกิ่งหลักก็จะ เลี้ยงไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องไปตัด แต่พอกิ่งพวกนี้โตสักหน่อยก็จะตัดไปชำ อันนี้ก็ได้ เข้าประมาณนี้ เดี๋ยว โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้เลยครับ บิดเอี้ยวๆม้วนๆไป ตัวก็ ไปตามกิ่ง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เราจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ